งามบ่ดอกจุ่มๆอยู่ปะให้เพิ่นใหญ่เนาะนี่กำลังออกทุกคน เห็ดปวกขอนสนนี่มื้อนี้หาลืมเอามีดมามื้อนี้ลืมอันหนึ่งหาลืมอันหนึ่งนี่เป็นจุ่มๆ Good morning มื้อนี้อากาศดีดีดอกไม้ทุกคน ดอกไม้สาวลาวปลูกอยู่ข้างบ้านกำลังงาม งามใส่อันนั้นบุญอันนั้นลอยกระทงเนาะปลูกยาวไปเลย จนจำหน้าบ้าน
ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว บัดนี้สาวลาวว่าจะเข้าป่าไปเลาะเบิ่งเห็ดลองเบิ่ง เบิ่งน้องกระรอก สิมาลักกินหมากเพียตัวแม่บ่จัก ตุหมากเพียหั้นตัวแม่เก็บหมดแล้วทุกคน ลมพัดวี่วี่ใบไม้เริ่มเหลืองแล้ว สิไปแวะใส่น้ำมันก่อนจั่งสิเข้าป่าเห็ด
มาแวะใส่น้ำมันแล้วสิไป
ไปเข้าป่าส่องเบิ่งเห็ดว่าเห็ดจะเกิดบ่ มาเด้อถ้าผู้ใดว่างตามสาวลาว ไปเข้าป่าซอกหาเห็ด น้ำมันก็ขึ้นแล้ว แพงบ่แพงน้ำมันนี่ก็ได้ ส่งน้องสร้อยคำไปโรงเรียนแล้วสาวลาวก็ไปย่างป่าซอกหาเห็ด มื้อนี้บ่ได้ไปเวียก เอา vacation ส่งเด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้ว บัดนี้ก็สิไปย่างเลาะป่าพู้นแหละทุกคน ตามมาเด้อตามสาวลาว ไปซอกหาเห็ดน่ะเป็นคู่สาวลาวทุกคน ใส่น้ำมันก่อน เติมน้ำมันให้อีหล่าก่อน เติมเต็มถังพู้นแหละ เพราะว่าขี่รถสองชั่วโมงพู้น แล้วแล้วเติมเต็มถังแล้ว บัดนี้เราก็ไป Let's go อีหล่าก็น้ำมันเต็มถังละ
ฮะบ่มี receipt
สบายดีทุกคนมื้อนี้สาวลาวมาเข้าป่าเก็บเห็ด มาเด้อทุกคนมาซอกเก็บเห็ดนำสาวลาวมาลุ้นนำสาวลาวเนาะว่ามื้อนี้สาวลาวจะได้เห็ดหรือบ่ได้ จะหมานหรือบ่หมานเนาะหามาสวยแล้วบ่ฮู้ว่าสิมีบ่มี มันจะเกิดนำต้นสนตายแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเกิดนำต้นสนตายถ้ามีเข้ามาเห็นฮอยคนเขาเจ้าเอาละโอเคสาวลาวสิย่างเข้าไปทางในๆพู้นเนาะมามาทุกคนมาเก็บนำสาวลาวนี่ตัวนี้ทุกคนเหลือเขาเจ้าเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาเก็บเอาแต่ดอกจุ่มๆนี้ตะกี้ให้มันอันคนบ่ฮู้หลายเฮาผู้ห้างเก็บเดี๋ยวนี้คนเขาเจ้าฮู้หลายเนาะฮู้ป่าเห็ดเขาเจ้าก็เลยมาเก็บเฮาก็มาเล็บนำก้นเขาเจ้า คือแบบเขาเจ้าคนที่ว่าเขาเจ้าแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกกินเงินเฒ่ากินเงินหยังหั้นนะเขาเจ้าก็มาเก็บตลอด คือเฮาเฮาคาเวียกคาหยังเวลาว่างเฮาจะค่อยได้มาโอ้ไปทางใดเนาะมีแต่ป่า <laughs> น้ำสาวลาวที่ย่างเว้นไปเบื้องนั้นกำลังออกทุกคนเห็ดปวกโคนส้นมื้อนี้หาลืมเอามีดมามื้อนี้ลืมอันหนึ่งหาลืมอันหนึ่งนี่เป็นจุ่มๆนี่เราก็จัดการเก็บโอ้ยได้แล้วไปให้อีตัวแม่ไปส้มลืมมีดมันดอกจุ่มๆมันเอาไว้อีกจากมือหนึ่งสองมือนี่ขึ้นงามแต่ถ้านั้นคันเราเอาไว้ด้านเพราะว่าคนเข้าป่าหั้นเดี๋ยวนี้คนมาเก็บเห็ดหลายเนาะเอาไว้หั้นกลับคืนมาหั้นบ่เหลือผู้ใดก็หาอยู่หากินเนาะทุกคนเนาะสาวลาวก็เลยเก็บเอานี่เอาไปแจ่ว
ขาอวบๆใหญ่ๆแซ่บไหมดอกแบบไหนดอกตุ้ยๆสินะมื้อนี้บ่ได้เอามีดมาทุกคนเอ้ยลืมมีดฮอนป่าเห็ดแล้วลืมมีดนะตุยตุยป่ะเราก็จัดการเก็บใส่ถุงยาเนาะเมื่อเฮือนจะมาซ่อมเอาลืมมีดเห็ดปวกมีกะยังดอกจุ่มๆอยู่แต่ก็ได้เอาคันเราบ่เอามาเฮือหน้าบ่เห็นแล้วนี่คนเข้าป่าเข้าออกเข้าออกนะคนมาเก็บเห็ดหลายหลายปีนี่ผู้ใดก็ฮู้เนาะว่ามันกินได้มันแซ่บเขาจะก็เลยมาเก็บเอาก็จัดการเก็บบ่ให้เหลือ <laughs> ให้มันจุ่มจุ่มตุ้ยสิครับเป็นตาเอาเนาะจงไว้อีกคืนหนึ่งนี่คำบ่ดีงามนี่มาหัวที่สองบ่ได้มีหลายปานใดคนเข้าป่าหลายหลายเข้าออกเข้าออกเขาเจ้าก็ซอกกินคือเฮาเนาะเฮาก็มาเล็มเอาคนเก็บคนมาเก็บคนสาวลาวแล้วนี่สาวลาวมาเล็มเก็บนำคนเขาเจ้าก็ย่าพอได้แกงกินพอมาบ่เสียค่าน้ำมันรถคนหาก็ได้ซ้ำนี่เสียดายบ่ได้เอามีดมานำมื้อนี้เก็บเห็ดปวกบ่งามละบ่ได้มีมีดเอาตีนเอานั้นไปนำไปทางเข้าไปเราไม่เห็นก็นี่สงสัยคนยังบ่ได้เห็นเทื่อคนนะถ้าแบบมันคนยังบ่เห็นนี่มันจะดอกใหญ่แบบนี้เนาะดอกใหญ่ดอกจูมมาเก็บเห็ดเราต้องมาเช้าๆอันนี้สาวลาวหันมาสวยส่งลูกสาวขึ้นรถเมล์แล้วสาวลาวอยู่ค่อยมานะอันนี้เราเก็บเรามาเก็บซาอันนี้เรามาเก็บนำก้นเขาเจ้า <laughs> ก็โอเคบ่เป็นหยังพอได้ไปแกงระยะอันนี้แม่นเห็ดของอเมริกาอันเกิดหลายเพราะว่าฤดูของมันเนี่ยแต่เราก็ต้องเลือกป่าเก็บคันเราไปป่าที่ว่ามันนั่นนะเขาเจ้าฉีดยาอันเราก็บ่กล้ากินเนาะอันนี้ป่าที่ว่านั่นเอาในๆลึกๆบ่ให้เขาเจ้าฉีดยาฆ่าแมงไม้ฆ่ายุงฆ่าหยังหั้นนะ เสียดายบ่ได้เอามีดมาทุกคนเอ้ย สุดแล้วนี่ลืมขาตั้งกล้อง สุดนี้ลืมมีด มีแต่แนวลืมๆ ไป ไปเอาเกาะใหม่ คน อากาศมันเริ่มหนาว มันก็จะเป็นสีดำหน่อยนึงเนาะ นี่ สีแบบนี้ บ่งามปานใด มีหอยแมงไม้กิน ตัวภาคนะ ตัวภาคหลายหลายว่ะ เขาก็มาญาติกินน้ำเพิ่น ญาติเก็บน้ำเพิ่น sorry อันนี้มันจะเป็นน้ำดอกสีขาวทุกคน เบิ่ง ที่จริงมันยังบ่เป็นตะเก็บเพื่อ แต่นั้นครั้งเรามาจงไว้ก็บ่เหลือ ก็เลยได้เก็บ ดอกจุ่มๆ สาวลาวมักดอกจุ่มๆแบบนี้แหละ มันกินแซ่บยำป๊อดๆคนก็อันนี้ก็ได้ กำลังจุ่มๆ โอ้ยเสียดายเด้บ่ได้เอามีดมา คันเอามีดมาสิปาดให้ทุกคนในบึ้งเนาะ จวดๆ โอ้ย โอเค อากาศมันเริ่มหนาว มันก็เป็นสีดำแบบนี้เนาะ ตอนเรามาเก็บพิษแล้วนี่มันเป็นน้ำสีเหลือง วันนี้มันก็เป็นสีดำ นี่ทุกคน เราก็ดึงขึ้นมา เราจะไปซอบอยู่เงินเอาเนาะ นี่ งามปะลำปะเลือ งามปะลำปะเลือ ปล่อยเส้นไอวีสิบ่กินแขนบ่เนาะ คือใส่เสื้อแขน แขนมันลิงขึ้นหั่นน่ะ ทุกคน เราก็จิ้มเอา นี่ ดอกยาวเลยสวยหอยคนมาเอาละ มาช่วยโหด ก็ย่าเรียมเก็บไปนำก้นเขาเจ้านี่ละ เอาก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าบ่เฮ็ดเวียก เขาเจ้ากินเงินอันรีไทร์เงินเท่านั้น แล้วเขาเจ้าก็มาเลาะเก็บ คือเฮานี่มันเฮาญาติเวลามาเก็บเนาะ ส่งลูกมาแล้วจึงมาเก็บ หรือว่าเฮายังได้ไปการอยู่นะ เฮาก็มาเก็บนำก้นเขาเจ้า ก็บ่เป็นหยัง หอยเขาเจ้าดึงเอา เฮาก็ได้ส่ำนี้ทุกคน ได้พอแกงละหามื้อนี้บ่งาม บ่มีมีดปาด บ่มีมีดปาดจวดๆ ไปเฮาไปเลาะเก็บเกาะใหม่ คน งามบ่ โอ้ย มีดบ่ได้เอามา ย่าง ย่างเลาะ เกือบเป็นสิบปลายนาทีก็เห็นเห็ด มาซาเด้ มานำก้นเขาเจ้า อันสงสัยแม่นเขาเจ้าบ่เห็นนะ มันนั่น ลอดตาเขาเจ้า ถ้าว่าสมมุติว่าเฮามานะ มาก่อนที่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เก็บนะอ้อมแล้วนี่ อ้อมต่อไม้นี่ไป แล้วก็เล็มเก็บนำก้นเขาเจ้า เนาะทุกคนหอยเขาเจ้าเอา คันเฮามาเช้าหน่อยนึงนี่โอ้ยคือสิขนาดเลย เขาเจ้าปาดเอาปาดเอา อ้อมเกาะไม้เลย มุนหมด แต่เสียดายเนาะ ดอกจุ่มๆอยู่ ปะให้เพิ่นใหญ่เนาะ